ครับ อ่าขออนุญาตเลยนะครับ น้องชายหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากครับต่อพี่หน่อยยังนะเรียบร้อยแล้วน้องชาย จอดขออนุญาตเป็น อ่าน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมปังตอมรกต
ไฟเนอร์ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่
มรกบุญครับ
ที่ขอนแก่นเลย
ขอนแก่น
อยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่บ้างซ้อมบ้างอย่างนี้ตอนนี้
ก็มีน้องครับมีปืนใหญ่ครับมีมรกต
อืม ก็เพื่อพี่ๆน้องๆใครเชิญเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหมเนี่ย เพชรเดชเคยต่อยมา
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงวันนั้น
พลิกแพ้
ไปพลิกแบบตอนไหน
แพ้
หมดเองแล้ววันนี้มาเป็นไงร่างกาย
ก็โอเค
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะคิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
เอาคืนได้
ไม่พลิกกันนะ
ไม่
วันนั้นพลิกแล้วแพ้ด้วยดิ <laughs> แล้วต่อยกันนานยังวันนั้น
ก็น่าจะนานครับ
วันเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ก็เบียดนี่ครับ
อ๋อสิบห้าสิบหกนี่เลยแพ้เขาก็ยังต่อยเหมือนเดิมอีก
ต่อไปไม่รู้ต่อไป
มันน่าจริงนะเสมอกันแล้วเนาะ
ครับ
แต่ก็เป็นเหมือนเดิมอีกแต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม ตั้งใจนะ วันนี้ร้อยสิบห้าถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินประมาณ
กว้างกว่า
ปอนด์กว่าก็มาวิ่งเนาะยืดเส้นยืดสายและล่าสุดเราต่อยใครมา
เจอสุดไปแล้ว
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดใหญ่กว่าด้วยเนาะ วันนี้ร้อยสิบห้าสิบหก ตั้งใจเลยไฟนี้ตั้งใจแน่นอนคุมมากี่กิโล
ประมาณสี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ร้อยกว่า
ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
อุบล
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและก็แฟนคลับครับวันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะเอาเต็มที่ให้ครับ
อ่าวันนี้พร้อมมาเอาคืนนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ไม่มี
อ่าแนะนำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับผมวุฒิกรสวนน้ำตาลคีรีครับ
ไฟที่เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็หยุดไปที่แล้วสามสี่วันก็เข้าค่ายซ้อมเลยครับ
ก็ซ้อมเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นศึกมวยไทยครับ
อยู่ที่
กระบี่อ่าวนางครับ
อืมเขาเปลี่ยนค่ายไปหาคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นั่นเหรอ
ครับไม่ไปตั้งแต่ไฟที่แล้วก็ไปซ้อม
อ๋อเขาเข้าไปซ้อมที่นู่นเลยแล้วมีเพื่อใครอยู่ที่นั่นบ้างอ่ะ
มีพวกฝรั่งและพี่ๆในค่ายครับ
อ๋อช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
นี่ก็
วันนี้มาต้องมาเจอรุ่นพี่กันเนาะดีเซลไลท์ยังไม่เคยต่อยกัน
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ครับ ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ดูเวทีเอา
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
จัดคอย
เป็นไงบ้างวันนั้น
พลิกชนะเกมมา
พลิกชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองก็เวทวันนี้เลย แล้วถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
น่าจะมาเกินนิดหน่อย
ประมาณ
หนึ่งจุดสอง
โอ้ยสบายสบายร่างกายไฟนี้
สมบูรณ์เต็มร้อย
พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
เออ
ร้อยแล้วเนาะคนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากฝากพี่น้องชาวกระบี่และพี่น้องทั่วประเทศครับวันนี้วุฒิกรส่วนนำทำเชียร์ครับทำเป็นให้สำเร็จ
เอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ